ผมจะขอกำลังจะเป็นกลอนจะได้เอาสุนทรแต่โบราณท่านนี้ว่า ผมจะขอตัวผมสิหาความทุกประการ วันนี้ผมจะได้ในวันต่างๆเรื่องต่างๆสำคัญนั้นมาว่าไว้
ทางศิลปศิลป์ จะต้องไปในวันนี้อย่างแน่นอน ถ้าพระองค์ไม่เสด็จไปอาบมุขะ ก็จะต้องไปอยู่ปกติ ญาติโยมเอ้ย แจกพี่แจกน้องแจก ผู้เข้าร่วมขบวนทั้งหลาย ที่เดินทางมาเติมมาเติม ให้ได้อยู่ได้กินเด้อไปเกียรตินางเป็นนภสู ฮัลโหล จัดแล้ว ได้ไปโปรดให้พ้นจาก บาปอกุศล
ต่างหลายงาน ติดตามด้วยขบวนใต้ร่มพระบารมีจำปาสีนาฏการนะครับซึ่งขบวนแห่ชุดนี้ในตอนท้ายของพิธีการก็จะเป็นการแสดงเข้าขบวนนะครับมีความสวยงามมาก
ครับทีนี้ก็ได้รับเกียรติจากจังหวัดมหาสารคามนะครับได้แสดงพิธีเปิดควรนะครับอย่างพอสมควรนะครับติดพอดีเลยนะครับ แถวพอดีนะครับ
ขณะนี้จะส่วนราชการไม่ว่าจะไปทำที่ไหนทำเอกลักษณ์ทำเอกสารทำอะไรต่างๆที่ปกติแต่สัญลักษณ์ยอดนิยมนะครับที่จำรู้กันโดยทั่วไปก็คือถ้าเห็นเอกสารใดๆ
นั้นได้ติดขัดนะครับ
ครับสวยงามมากนะครับแต่ละชุดแต่ละชุดของชุดใต้ร่มพระบารมีจำปาศรีนาฏการ นะครับแต่ก่อนนั้นเราเคยเอาไปแต่งกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปแอบหลบไว้หลังนะครับแอบหลบไว้ข้างหลังพอถึงเวลาเปิดตัว เพิ่มสีสันความสวยงามของขบวนประเพณี 12 เดือนเป็นอย่างยิ่งนะครับ
กับขบวนที่เข้ามาครับบริเวณขบวนน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ กำลังจะเข้ามานะครับ
ครับดูสีสันของใต้ร่มพระบารมีจำปาศรีนาฏการนะครับสุดท้ายนะครับชุด
เลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายเลย นะครับข้างๆเลยครับข้างๆเลย เวียนรอบเลยครับจำปาศรีนาฏการนะครับ ขบวนต่อมาครับ พานใบสีนะครับได้รับเกียรติจากโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์นะครับโดยท่านผู้อำนวยการทรงรัตนมาลาพงศ์นะครับอาดูลนะครับ
เป็นขบวนน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบรรจุอยู่ในคนโท บนรถประดับนะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นน้ำจากบ่อน้ำดูนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้คณะกรรมการได้ทำบนรถนั้นบนคนโทที่ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นั้นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมน้ำที่อยู่ในคนโทที่มี สาวๆสวยๆนะครับถือเข้าไป สู่บริเวณหน้าลานองค์พระธาตุขบวนที่3เป็นขบวนพานบายสีนะครับซึ่งประเพณีของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเป็นของคู่กันไม่ว่าจะเป็นงานใดๆหากได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญแล้วจะทำให้การนั้นนะครับมีความเป็นสิริมงคลเป็นพานบายรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับติดตามด้วยขบวนที่ประกอบกับพานบายสีนะครับเริ่มมีทหารผู้ถือตุงนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นชุดของเครื่องบวงสรวงนะครับเครื่องบวงสรวงดังกล่าวนี้สู่ขบวนนะครับทั้งขบวน พานขบวนถาดขบวนหาบนะครับมีเป็นเครื่องบวงสรวงที่จะใช้บวงสรวงองค์พระบรมธาตุนาดูนขบวนหาบนะครับเครื่องบวงสรวงเหล่านี้สู่พิธีการบวงสรวงตามพิธีพราหมณ์ของการนมัสการพระบรมธาตุนาดูนครับ
ครับขบวนที่ท่านผู้อำนวยการจตุรนต์ปฏินาพันธ์และคณะบุคลากรนะครับปีนี้จะสังเกตได้ว่าท่านศักดิ์
ครับปีนี้เป็นการประยุกต์นะครับเป็นการประยุกต์ให้เกิดความสวยงาม
นะครับปีนี้ติดเลย นะครับประยุกต์เข้ามาใหม่ นะครับระบำนะครับรำผ่านใบสีนะครับก็มาร่วมด้วยชุดใต้ร่มพระบารมีนะครับ ปกติจะได้ไม่โชว์ขนาดนี้พามนะครับคณะศิลปกรรม คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับปีนี้นำขบวนเข้ามาร่วมด้วยนะครับเป็น
ที่จังหวัดมหาสารคามที่ไปเรียนที่ไอไปเรียนหนังสือนั้นนะครับมีความยิ่งใหญ่มีแหล่งเรียนรู้มีตำนานเล่าขานนะครับมากมายนะครับวันนี้ท่านจะสังเกตเห็นว่าในขบวนนั้นนะครับจะมีนักศึกษาจากประเทศไทยนักศึกษาจากต่างประเทศนะครับมาร่วมขบวน ทราบว่ามาจากหลายประเทศด้วยกันนะครับ
ครับนิสิตนะครับจากหลายประเทศทีเดียวเข้ามาร่วมในครั้งนี้นะครับหลังจากนี้ไปเราก็จะได้ชมประเพณี 12 เดือนนะครับที่กำลังจะเคลื่อนขบวนเข้ามานะครับในงานพิธีเปิดงานนมัสการพระธาตุนาดูนครั้งนี้นะครับขบวนแรกที่จะเข้ามานี้นะครับ บุญเดือนอ้ายครับบุญปริวาสกรรมนะครับผู้รับผิดชอบคือตำบลหนองคูครับโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูครับท่านวีรพลนะครับเอกวงศ์สุวรรณ
เดือนที่ตกวางช่วงสังโฆเจ้าเป็นเขากำ เข้ามาผ้ากันต่างทำบุญตักบาตรปริวาสซอยยูซอยอยู่สู้คำศาสนา
บุญเข้ากรรมครับเป็นกิจกรรมของพระสงฆ์นะครับที่เรียกว่าเข้าปริวาสกรรมโดยพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องอาบัตินะครับจะทำความผิดต่างๆนี้ครับจะได้สารภาพต่อหน้าคณะสงฆ์เพื่อเป็นการฝึกจิตฝึกสำนึกนะครับความบกพร่องของตนและปรับตัวประพฤติตนให้ถูกต้องตาม พระธรรมวินัยต่อไปนะครับนี่เป็นบุญปริวาสกรรมหรือบุญเข้ากรรมนะครับซึ่งเป็นบุญเดือนอ้ายนะครับบุญเดือนเชียงนะครับซึ่งตำบลหนองคูมากนะครับยาวมากตะการตาเลยนะครับตะการตากับพี่น้องตำบลหนองคูนะครับขบวนต้นดอกเงินหนองคูครับเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้ายเลย
ผ่านหน้าประธานไปเลี้ยวซ้ายตรงช่องเลนขวานะครับ
ผ่านหน้าประธาน ครับ
ผ่านหน้าประธานไปก่อน
เดิน
แล้วเลี้ยวซ้ายไปหน้าลานพระธาตุช่องเลนขวาแล้วเลี้ยวขวาออกไปที่จุดถวายต้นดอกเงินจะอยู่ซีกตะวันตกขององค์พระธาตุนาดูนนะครับเลี้ยวเข้าไปช่องเลนขวานะครับ
เลนขวาเลยครับเลนขวาชิดขวาเลยครับชิดขวาเลย ครับขณะนี้
นอกจากนั้นนะครับให้เลยไปเลยนะครับยกเว้นต้นดอกเงินเลยผ่านออกไปเลยเพราะว่าข้างใน
เลยไปเลยครับ
ส่วนตำบลได้แก่ท่านวีรพลเอกวงศ์นะครับ
ครับโดยการนำของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคูครับท่านวีรพลเอกวงศ์ครับและพี่น้องในตำบลหนองคูนะครับ บุญที่สองครับบุญคูลานนะครับบุญคูลานโรงเรียนจำปาพิสัยนุนานุสรณ์นะครับโดยท่านผู้อำนวยการสมรัตน์ธนมาลาพงศ์นะครับเป็นผู้รับในการนะครับมีขบวนที่ ประเทศจีนนะครับต้นรองจากประชาชานะครับโดยเฉพาะ โรงเรียนไทยนะครับโรงเรียนไทย เวลาจากได้พี่น้อง มีท่านหน่วยงานราชการได้นำขนมไทยเป็นสามพัฒนาต่อแล้วก็ทำงาน
ฮอดเดือนนี้ยะซาเขาไม่ป่ามัน ให้เฮามาโฮมกันแต่งบุญประท่านเขา เซินให้มาโฮมเต้าอย่าพากันขี่ทีบุญคุณล้านตั้งแต่กี้มาถอนให้รักษา
กับบุญภูลานนะครับ จะทำเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับในพิธีนี้จะมีการนำชาวบ้านนะครับลานข้าวที่นาและขอข้าวบริเวณใกล้ลานข้าวเราด้วย
อาบน้ำมนต์นะครับ ให้แก่ชาว
ถือว่าเป็นเรื่องของสิริมงคลนะครับทำให้ข้าวในนานั้นอุดมสมบูรณ์นะครับ เจ้าของนาจะอยู่เป็นสุขฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับข้าวกล้าจะงอกงามได้ผลดีในปีต่อไปนะครับ เมื่อเสร็จพิธีบุญภูลานแล้ว ชาวบ้านก็จะขนข้าวใส่ยุ้งนะครับและเชิญขวัญข้าวโดยแม่โพสพนะครับ ไปยังยุ้งข้าวทำพิธีสู่ขวัญข้าว นะครับต่อไปนะครับ เพชรอีสานมาแล้วครับ หนังโปรโมไทยนะครับ คณะเพชรอีสาน